โปรโมชั่นนะครับสำหรับนิสสัน navara เดือนนี้นะครับไม่ว่าใครจะชอบส่วนลดเยอะนะครับก็มีส่วนลดให้มากกว่า หนึ่งแสน บาท ดาวน้อยนะครับก็มีเริ่มต้นดาวที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และผ่อนยาวได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับต้นจีจิรพัฒน์อินเสือนะครับจาก Nissan Mega Automobile ติวานนท์นะครับวันนี้เราจะพามาดูนะครับ Nissan Navara Black Edition กันว่า มีอะไรนะครับที่แตกต่างจากตัวปกติตัว Caliber บ้างนะครับ จุดแรกเลยนะครับที่เราจะเห็นเลยคือกระจังหน้านะครับแบบดำด้านนะครับจากตัว Caliber เนี่ยเขาจะให้เป็นโครเมียมมานะครับก็ตัวนี้จะให้เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ แน่นอนตามชื่อรุ่นนะครับ Black Edition เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์นะครับกราฟิกสติกเกอร์ที่อยู่รอบตัวรถเลยนะครับจุดแรกที่จะเห็นก็จะเป็นฝากระโปรงหน้านะครับแล้วก็ตัวนี้แน่นอนจะเป็นไฟชุดเดียวกันนะครับคือ Quad แอล อี ดี นะครับไฟสูงสองดวงไฟต่ำสองดวงให้พื้นที่สว่างได้มากกว่าถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี Daytime แบบ C shape มาให้นะครับสวยๆแบบนี้เลย ด้านข้างนะครับก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับคิ้วซุ้มล้อที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับและล้อแม็กลายพิเศษขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็มาจากโรงงานเช่นกัน ต่อมานะครับกระจกข้างสีดำเงานะครับพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี และแน่นอนว่าตัวนี้มีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะครับ รถใหญ่ๆแบบนี้นะครับจุดอับสายตาเขาค่อนข้างเยอะนะครับมีกล้องรอบคันมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับต่อมานะครับจะเป็นมือจับสีดำเงานะครับพร้อมปุ่ม keyless นะครับเปิดปิดรถเพียงแค่พกกุญแจติดตัวไว้นะครับก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับบันไดข้างจะเป็นสีดำมานะครับจากที่ตัว Caliber เนี่ยเขาจะเป็นสีเงินนะครับขอบดำตัวนี้จะดำทั้งชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ นี่เลยด้านบนนะครับตัว Caliber เขาจะให้เป็นเสาอากาศสั้นมาตัวนี้จะให้เป็นครีบฉลามสีดำเงามาเลยนะครับ ด้านข้างอ่าอย่างที่บอกสติกเกอร์นะครับกราฟิกสติกเกอร์เนี่ยก็จะมีรอบคันเลยนะครับจากประตูหลังนะครับยาวมาถึงด้านท้ายเลย และด้านท้ายนะครับนอกจากจะมีกล้องรอบคันแล้วตัวนี้ยังมีเซ็นเซอร์ให้ถึงสี่จุดนะครับกันชนท้ายก็จะเป็นแบบ two step นะครับเป็นสอง step ก้าวขึ้นลงสะดวกนะครับฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับก็นิ้วเดียวได้เลยนะครับเบามากนะครับแต่ถ้าผ่อนแรงไปนะครับอยากผ่อนเบาๆเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะมีผ่อนเบาๆให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สติกเกอร์ด้านท้ายนะครับจะลากยาวมาถึงด้านหลังตรงนี้เลยนะครับไฟด้านท้ายนะครับไฟเบรกและไฟหรี่เนี่ยจะเป็นแบบ C shape แอล อี ดี นะครับ สำหรับเจ้า Nissan Navara Black Edition ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับขุมกำลัง สองพันสามร้อย ซีซี นะครับ twin turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยนะครับ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed นะครับ แล้วก็สามารถมี manual mode ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเกียร์ชุดนี้เป็นชุดเดียวกับตระกูล Z ของรถสปอร์ตของนิสสันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องชุดเกียร์เนี่ยไว้ใจได้เลยเด็ด ตัวนี้นะครับจะให้จอนะครับ touch screen ขนาด แปด นิ้ว ซึ่งรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับ สามารถเสียบสายและใช้งานได้เลย แล้วก็กล้องรอบคันเขาก็จะแสดงผลแบบนี้นะครับผมใช้งานง่ายๆเลย เข้าเกียร์ถอยหลังเข้าขึ้นอัตโนมัตินะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ย เราต้องการดูด้านหน้าเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ดูได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับผม และตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมแอร์อัตโนมัตินะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ขี้ร้อนขี้หนาวนั่งด้วยกันได้ไม่ตีกันนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของ navara เลยนะครับ ตั้งแต่ cab จนถึงตัวท็อปนะครับ เราจะมีแอร์ช่องหลังนะครับ สามารถปรับแรงลมได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะให้จอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เพื่อ จอใหญ่ๆแบบนี้แสดงข้อมูลการขับขี่ให้เราเห็นชัดๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเพ่งเวลาขับรถแค่ก้มมองเหลือบตาลงมามองเราก็จะเห็นรายละเอียดที่หน้าจอแล้วนะครับเพราะจอเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะให้กระจกตัดแสงมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้อ่ะ ด้านหน้านะครับก็จะมีไฟด้วยนะครับ ที่บังแดดนะครับ พร้อมไฟด้วย อ่ะ แล้วก็มีช่องเก็บแว่นตานะครับลดราคานี้ก็ให้มาครบถ้วนนะครับ พอสมควรเลย สำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับ Nissan Navara นะครับเดือนนี้นะครับ มีให้เลือกกันถึง สาม แบบเลยนะครับ ไม่ว่าใครจะชอบส่วนลดเยอะนะครับ ก็มีส่วนลดให้มากกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ ใครที่ชอบ ดาวน้อยนะครับ ก็มีเริ่มต้นดาวที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และผ่อนยาวได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนด้วยนะครับ และสุดท้ายสำหรับ ลูกค้าที่ไม่ชอบเสียดอกเบี้ยนะครับ เรามี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นานถึง เจ็ดสิบสอง เดือนกันเลยสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามพวกเราไว้นะครับ Nissan Mega Auto ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ YouTube หรือ Facebook นะครับ ก็ฝากติดตามเราไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ